ฮัลโหลเราพะคะวันนี้เราอยู่ที่ Two in Row Studio สตูดิโอที่อยู่เบื้องหลังการ print Orbit of the Blueberry Blue Edition ก่อนที่เราจะไปคุยกันว่า Risograph คืออะไร process มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเล่า background ให้ฟังคร่าวๆก่อนนิดนึง เราสนใจเทคนิค Risograph เพราะรู้สึกว่ามันคือการพิมพ์ที่เอา Painting มา reinterpret ในอีก medium หนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้คืองานในมิติใหม่ ไม่ใช่แค่การเอา Painting มา reproduce หรือว่ามา multiply ก่อนหน้านี้เราได้ experiment กับเทคนิคนี้มาแล้ว 2 เวอร์ชัน เวอร์ชันแรกคือ Aqua Edition ทำกับ Witty Studio และเวอร์ชันที่ 2 คือ Mint Edition ทำกับ Haptic Edition ใน 2 เวอร์ชันแรกเราใช้ 6 สีเหมือนกัน แตกต่างกันแค่สีเดียวคือสีฟ้าที่เป็น base ของงาน เลยเอาชื่อสีฟ้าที่ต่างมาตั้งเป็นชื่อ Edition จาก 2 เวอร์ชันแรก มันยังมีความคาใจหลงเหลืออยู่เรื่องสี อยากลองทำเวอร์ชันที่set limit ให้ตัวเองมากขึ้น ใช้สีให้น้อยลง เลยเกิดเป็นเวอร์ชันที่ 3 Blue Edition ที่ทำกับ Two in Row ใช้แค่ 4 สี แล้วก็จะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายของ Risograph Series นี้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู behind the scene กัน นี่คือฝน คนดูแลงานฝ่ายปริ้นนี่คือไอซ์ คนดูแลงานฝ่ายดิจิทัล และนี่ก็คือริซี่ เครื่องปริ้นประจำสตูดิโอแห่งนี้ ฝนอธิบายเทคนิค Risograph ให้หน่อยได้ไหม
Riso หรือ Risograph เนี่ยคือการพิมพ์ระบบดิจิตอลที่มีวิธีการทำงานคล้ายกับภาพพิมพ์เลย คือมันจะให้สีที่สดกว่า แล้วก็วิธีการทำงานเนี่ยจะเป็นการซ้อนทับกันทีละสี การพิมพ์ซ้อนทับทีละสีของ Riso เนี่ยจะทำให้เกิดเอกลักษณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์พิเศษของมัน คือจะมีการคลาดเคลื่อนบ้าง ความไม่สม่ำเสมอของสี หรือว่ารอยลูกกลิ้ง ซึ่งเราไม่อาจคาดเดาได้เลย เพราะว่าเกิดจากตัวเครื่อง เนื่องจากแต่ละเครื่องเนี่ยมีบุคลิกที่ไม่เหมือนกันอะต่อให้เราทำความเข้าใจกับเครื่องมากขนาดไหนแล้วอะบางทีอะมันก็ออกมาไม่เหมือนที่เราคิดอยู่ดีอะเหมือนเครื่องเนี้ย น้องริซซี่ตัวเอกประจำสตูของเรา Riso เนี่ยเป็นการพิมพ์ซ้อนทับกันทีละสี แต่ละสีอ่ะก็เลยจะต้องทำ master 1สีต่อ 1 อัน เปรียบได้กับแบบบล็อกของ screen printing อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู แต่ต่างกันตรงที่มันใช้แล้วทิ้งนะของ Riso อ่ะ นี่เป็นแบบนี้ ตัวน้ำหมึกจะผลิตมาจากน้ำมันรำข้าวที่เหลือจากกระบวนการผลิตข้าว ซึ่งก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเวส เราจะเปิดให้ดูนะ นี่
แล้วก่อนพิมพ์ไอต้องเตรียมไฟล์ยังไงนะ
เราสามารถพิมพ์ได้ทั้งงานวาดมือแล้วก็งานดิจิตอลเลย ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะเอางานของพะคะมาเป็นตัวอย่าง ซึ่งจะเป็นงาน Painting ค่ะ โดยชิ้นนี้เนี่ยเราก็จะพิมพ์ด้วยสีสี ซึ่งก็คือสีดำ เหลือง ชมพู แล้วก็ฟ้าค่ะ แปลว่าเราจะต้องทำ master ทั้งหมดเนี่ย4อัน การที่เราจะแปลงรูปให้เป็น master เราก็ต้องปรับรูปให้เป็นค่าน้ำหนักขาวดำของแต่ละสีก่อน เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างลูกอะโวคาโดนะ หมึก Riso เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ทึบแสง พอเราพิมพ์ซ้อนกันมันก็จะเกิดสีใหม่ อย่างอะโวคาโดเนี่ยเราก็จะไม่ได้พิมพ์ด้วยหมึกสีเขียว แต่มันจะเกิดจากการที่เราผสมสีเหลืองกับสีฟ้า อย่างอันนี้เราก็พิมพ์ด้วยสีเหลือง ส่วนอันนี้พิมพ์ด้วยสีฟ้า พอพิมพ์ซ้อนกันมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ ซึ่งสีเขียวเนี่ยมันก็มีได้หลายเฉด การจะผสมออกมาให้ได้เฉดที่ใกล้เคียงเนี่ย เราก็ต้องคำนวณสัดส่วนในการผสมสีเหลืองและฟ้า ซึ่งความเข้มของแต่ละสี อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันจะถูกกำหนดด้วย master ตรงไหนที่เป็นสีดำเนี่ยพอพิมพ์ออกมาแล้วก็จะเข้ม ตรงไหนที่เป็นสีขาว พอพิมพ์ออกมาแล้วก็จะเว้นส่วนนั้น พอเราเข้าใจการทำงานของมันแล้ว เราก็จะเอาหลักการนี้ไปใช้กับทุกสี ตอนแรกเนี่ยเราก็จะพิมพ์สีดำไปก่อน ต่อด้วยสีเหลือง ต่อด้วยสีชมพู แล้วก็จบด้วยสีฟ้า เราว่าความสนุกของ Riso เนี่ย คือเราไม่สามารถบอกได้เป๊ะๆว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน จนกว่าเราจะพิมพ์สีสุดท้ายเสร็จ ซึ่งการที่เรามีสีในใจเนี่ย บางทีเราก็ต้อง mix and match แล้วก็ลองพิมพ์ test อยู่หลายที
และนี่คือ Final Product หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกระบวนการปริ้นของ Risograph กันมากขึ้น และจาก Pain Point ของคนที่ซื้อ 2 เวอร์ชันแรกไป เวอร์ชันนี้ทาง Two in Row เลยต่อให้แล้วเรียบร้อย อยู่ใน tube พร้อมส่ง ถ้าอยากเห็นงานปริ้นของจริง แล้วก็มาดูงานอื่นของทางสตูดิโอ มาเจอกันได้ที่ Bangkok Art Book Fair Weekend นี้ที่บูธของ Two in Row วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ มาเจอกันที่ Book Fair นะ บ๊ายบาย